สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ทราบว่าการลงคลิปยาวตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั้น แล้วทำให้เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ หรือทำให้เป็นคลิป Reels ด้วยนั้นนะคะ ทำยังไง หลายคนทราบแล้วก็ดี แต่อีกหลายคนที่ยังไม่ทราบ วันนี้เปิ้ลจะพาทำนะคะ
ไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่จากนั้นเลือกรูปภาพและวิดีโอขึ้นมานะคะ
จาก
ใส่คำอธิบายแล้วก็แฮชแท็กตรงชื่อคำอธิบายให้เรียบร้อยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีคำว่าสร้างเพลย์ลิสต์จากวิดีโอของคุณเป็นรูปกรรไกรอยู่นะคะ ตรงนี้จะตัดวิดีโอของคุณเป็นส่วนสั้นๆนะคะ ที่เปิ้ลเคยบอกว่าเป็นส่วนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแต่ความยาวของคลิปเราอะค่ะ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะคะ หน้าถัดมานะคะ จะเห็นปุ่มที่เป็นแถบสีเทาใช่ไหมคะ ที่ลูกศรชี้อยู่ ให้เราไปคลิกตรงนั้นเลยค่ะ สร้างเพลย์ลิสต์จากวิดีโอของคุณ ตรงนี้ให้เรากดเป็นแถบสีฟ้าเลยนะคะ หน้าถัดไปนะคะ เขาจะขึ้นให้เราเป็นสองช่องนะคะ สร้างเพลย์ลิสต์จากวิดีโอของคุณ แล้วก็ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นสำหรับวิดีโอในอนาคตต่อๆไปด้วยนะคะ นั่นก็คือคลิปยาวต่อไป ถ้าเราลงเราไม่ต้องไปตั้งค่าตรงนี้อีกนะคะ เขาจะตัดวิดีโอให้เราโดยอัตโนมัติเป็นหลายๆส่วน automatic เลยค่ะ จากนั้นให้เรากดบันทึกนะคะ พอเราบันทึกเรียบร้อยแล้วเขาจะกลับมาหน้าเดิมนะคะ สังเกตว่าการสร้างเพลย์ลิสต์จากวิดีโอของคุณจะมีคำว่าเปิดอยู่ค่ะ หลังจากนั้นก็กดโพสต์ได้เลยนะคะ พอเรากดโพสต์เสร็จก็จะขึ้นวิดีโอเป็นส่วนๆเหมือนของเปิ้ลแบบนี้เลยนะคะทุกคน
ตัวอย่างที่เปิ้ลทำนะคะ ถามว่าผิดกฎระเบียบไหม ตอนนี้ Facebook เขาให้เราทำแบบนี้นะคะ เงินก็เข้าคลิปเปิ้ลปกติดีนะคะ ยังไม่มีอะไรผิดกฎผิดเกณฑ์อะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าใครอยากทำก็ลองทำกันดูนะคะ แต่นิดนึงค่ะสำหรับเปิ้ลแล้ว การทำหลายๆส่วนนั้น บางทีมันจะทำให้ไปซ้ำกันกับคลิป Reels ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวเปิ้ลเองถ้าทำคลิปนะคะ เปิ้ลอยากทำแค่คลิปยาวแล้วตัดไปเป็นคลิป Reels แค่นั้นเอง แล้วแต่ว่าใครชอบทำแบบไหน ถ้ายังไงทดลองทำกันดูก่อนนะคะ สู้ๆค่ะ